มดเป็นสัตว์ที่มีความหลากหลายทั้งในลักษณะและรูปแบบชีวิตมีมดที่ใช้ในการเก็บอาหารและมีมดที่มีพฤติกรรมนอกระบบมีลักษณะสรีระและสีต่างๆตามชนิดมดมีส่วนสำคัญในระบบนิเวศเนื่องจากมีบทบาทในกระบวนการย่อยสลายวัสดุประสงค์ต่างๆในธรรมชาติและการกระจายพันธุ์ของพืชต่างๆด้วยการกระจายเมล็ดพืชผลิตในรังของมดของมดมีความเป็นเฉลี่ยตามสายพันธุ์ของมันเช่นมีมดที่มีลำตัวท้วมๆและมีมดที่ลำตัวบางๆหรือยาวๆนอกจากนี้มดมีระบบสื่อสารที่น่าสนใจด้วยการใช้สารเคมี การสั่นสะเทือน และการใช้สัญญาณแสงเพื่อสื่อสารภายในกลุ่มของมัน มดเป็นแมลงที่มีลักษณะสังเคราะห์เป็นกลุ่มมีนิสัยทำงานร่วมกันอย่างมีระบบซึ่งมีความหลากหลายในลักษณะและประจำชนิดต่างๆ มีสามีและสาวแมลงมดรวมกันอยู่ในรังซึ่งมีลำดับแบ่งงานที่ชัดเจนตั้งแต่การค้นหาอาหาร ดูแลตัวอ่อน ถึงการกำจัดเศร้าโรคและการป้องกันรังจากศัตรูภัยต่างๆมดมีลำตัวที่มีส่วนส่วนหลายๆส่วนประกอบด้วยศีรษะ ทรวงอก และท้องโดยมีสีและขนาดต่างๆขึ้นอยู่กับชนิดของมดนั้นๆมีมดที่สามารถเข้าร่วมกันเป็นกลุ่มใหญ่เพื่อทำภารกิจต่างๆรวมทั้งการค้นหาอาหารและการต่อสู้กับศัตรูลักษณะทางกายภาพเป็นแมลงที่มีลักษณะสังเคราะห์เป็นกลุ่มมีนิสัยทำงานร่วมกันอย่างมีระบบซึ่งมีความหลากหลายในลักษณะและประจำชนิดต่างๆมีสามีและสาวแมลงมดรวมกันอยู่ในรังซึ่งมีลำดับแบ่งงานที่ชัดเจนตั้งแต่การค้นหาอาหารดูแลตัวอ่อนถึงการกำจัดเศร้าโรคและการป้องกันรังจากศัตรูภัยต่างๆมดมีลำตัวที่มีส่วนส่วนหลายๆส่วนประกอบด้วยศีรษะทรวงอก
มด
และท้องโดยมีสีและขนาดต่างๆขึ้นอยู่กับชนิดของมดนั้นๆมีมดที่สามารถเข้าร่วมกันเป็นกลุ่มใหญ่เพื่อทำภารกิจต่างๆรวมทั้งการค้นหาอาหารและการต่อสู้กับศัตรูลักษณะทางกายภาพ